อย่างที่ผมบอกนะครับ ออกรถช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของแคมเปญพิเศษนะครับผม โปรโมชั่นพิเศษจากไทย Honda นะครับ เป็น Honda Experience นะครับผมก็ ไปฝึกลองขับขี่ในสนามจริง ๆ นี่แหละครับ ของ สนามช้าง International Circuit นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24 หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ยังคงวนเวียนอยู่ใน CBR 650 นะครับผม CBR 650R นะครับของปี 2023 นะครับ คือได้ลงคลิปไว้ เยอะมากๆเลยครับผม แต่ว่า รถก็จะมีการตกแต่งไปในสไตล์ของลูกค้าที่ได้เลือกอุปกรณ์ตกแต่งใส่ไปในรถของตัวเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ที่ผมลงบ่อยๆ ก็เพราะว่าผมจะมาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นแคมเปญแต่ละเดือนนะครับ อย่างเดือนนี้เนี่ย มีแคมเปญพิเศษจากของไทย Honda นะครับ ก็คือ ลูกค้านะครับ จะได้ลง track นะครับ ที่สนามช้าง International Circuit นะครับ เป็นงาน Honda Experience ปี 2023 นะครับ ลูกค้าที่ ซื้อรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CBR 500R CBR 650R นะครับผม จะได้รับแคมเปญนะครับ พิเศษจากไทย Honda ก็คือลง track ลงสนามหรือ track day เรานี่แหละครับ ถึง 2 สนามนะครับผมที่สนามช้าง International Circuit นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้เรา มาอยู่กันในห้อง พักนะครับของลูกค้านะครับ นี่นะครับคือห้องพักลูกค้า สำหรับ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับผม ท่านที่เอารถเข้ามา service นะครับผม เอามาเช็คระยะนะครับ ก็มานั่งรอในห้องนี้ได้นะครับ ไม่ใช่โรงแรมครับ แต่หรูมากครับที่นี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่รถลูกค้า ที่ได้สั่งซื้อเข้ามานะครับ ที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ ก็จะตกแต่งในสไตล์ของตัวเองนี่แหละครับผม เพราะว่ารถ Big Bike เนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้ มันเป็นความฝันของแต่ละคนนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ คอมเมนต์ที่ส่งกันเข้ามานะครับผม บอกว่า เนี่ยรถในฝัน ผมชอบคำนี้มากเลยครับ รถในฝัน คือผมก็มีความฝันเหมือนกันตอนเด็กๆ คือบ้านก็ไม่ได้มีฐานะอะไรนะครับ ก็ เห็นรถคันใหญ่ๆ รถคันแบบเมื่อก่อนนะครับ ยุค 90 เนาะมันเป็นแบบพวกอย่าง CBR นะครับ เอ้ยไม่ใช่ NSR ดิ เป็น NSR สวยทั้งนั้นเลยครับ ก็อยากได้แต่ไม่มีแบบไม่ ด้วยฐานะการเงินนะครับ ทางครอบครัวนะครับ ก็ไม่สามารถ ซื้อได้แบบนั้นนะครับ มันก็ตั้งใจกะว่าทำจบทำงานมีเงินเก็บเงินได้เนี่ยก็จะหารถใช้สักหนึ่งคันนะครับ นี่แหละครับก็คือรถ เป็นเขาเรียกตามล่าหาความฝันนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ลูกค้านะครับ ท่านใดชอบค่ายไหนนะครับผม ชอบแบบไหนยังไงก็ไม่ได้ว่าปิดกั้นหรือ จะยุมาเฮ้ยต้องซื้อแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็ลูกค้าสามารถมีสิทธิ์เลือกนะครับผมแต่ที่ผมนำเสนอนะครับก็เป็น CBR 650R นะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรจุกจิก ไม่มีอะไรจุกจิกเยอะนะครับสำหรับที่ ดูมาแล้วนะครับ วิเคราะห์จากลูกค้ามานะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยครับลูกค้าก็ สามารถใส่อุปกรณ์ตกแต่งอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ ออกรถช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของแคมเปญพิเศษนะครับผม โปรโมชั่นพิเศษจากไทย Honda นะครับ เป็น Honda Experience นะครับผมก็ ไปฝึกลองขับขี่ในสนามจริง ๆ นี่แหละครับ ของ สนามช้าง International Circuit นะครับ สนามระดับโลกนะครับ ที่เขามาจัดแข่ง MotoGP กันนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ลูกค้าสนใจยังไงนะครับ สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ไลน์ที่ผมให้นะครับ หรือว่าเบอร์โทรบางคนบอกว่า add ไลน์ไม่ติดครับผม อย่าสับสนนะครับ ระหว่างเบอร์โทรกับ ID Line นะครับผม ครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สนใจยังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะสอบถามเป็นอุปกรณ์ตกแต่งก็ได้นะครับ เรายินดีให้บริการครับที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์ครับ ส่วนวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ